มีคนอยู่ไหม ได้ยินครูเปล่า ได้ยินครูเปล่า
ได้ยินค่ะ
ได้ยินชัดไหม
ค่ะ
ตอนนี้ตีกันมั่วเลยเสียงเนี่ย ลูกครูก็เรียน เดี๋ยวนะ ให้ดุลูกแป๊บหนึ่ง อ้าวทวงงานหน่อย มีคนส่งงานมาแค่ กี่คนเอง สามหรือสี่คนเนี่ย มีใครส่งแล้ว ขอเสียงหน่อยสิ มีใครส่งแล้ว
หรอ
สุทธินันท์
หนูส่งแล้ว
สุทธินันท์ส่งแล้ว
เสร็จแล้วครับ
ใครอ่ะ
ผมถ่ายส่งไป
ชื่อ ชื่อ
เดี๋ยวผม งานที่ครูให้วาดจะบอกใช่ไหม
หืม
ค่ะเนี่ยหนูไม่รู้คำตอบอ่ะครู
ก็ใครยังไม่ส่งล่ะครูถามอยู่เนี่ย ว่าใครยังไม่ส่ง หืม
ค่ะปรินาส่งแล้วค่ะ
ปาริตาส่งแล้ว จะรวยพรส่งยัง มีอัญญนีใช่ไหม อัญญนีนี่ส่งแล้ว อัญญนี หายไปไหนเนี่ย มีอัญญนีปาริตา เนี่ยในเนี้ยครูเดี๋ยวต้องหาดูไอ้นี่ก่อน ดูรายชื่อสิ จะรวยพรส่งหรือยังจะรวยพร เนี่ยครูเขียนนะเช็คไว้นะว่าคนส่งแล้วอ่ะมีใครมั่งนอกนั้นที่เหลือยังไม่เห็น
ครูครับผมส่งไปในแชทครูแล้ว
ยังไม่เห็นส่งอะไรมาเลยนะ
ครูธนาทิพย์ส่งมาแล้ว
ธนาทิพย์ ส่งมาในไหน
ในแชทครับ
ในแชทธนาทิพย์แล้วมันมีเด็กใหม่อีกคนนึงชื่ออะไรวะ เด็กใหม่เด็กใหม่ชื่ออะไร ห้องนี้มีเด็กใหม่คนหนึ่งใช่ไหมมสามอ่ะ ธรรมชาติส่งครูยัง ธรรมชาติ แกเปิดไมค์แล้วทำไมแกไม่พูดเหรอเฮ้ย เด็กใหม่ชื่ออะไรวะเดี๋ยวครูหมอดูก่อน เพิ่งจะส่งนะคุณเบกเก ธนาทิพย์ธนาทิพย์ ใครอีกครูหมอเช็คโทรศัพท์อยู่แล้วนี่
ปิยพัฒน์ค่ะครู
ใครนะ
ปิยพัฒน์
ใครล่ะเดี๋ยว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  ธรรมชาติส่งแล้วเอาธรรมชาติส่งแล้ว ปาริตาส่งแล้วอ่ะมีหลักฐานแล้วเนี่ยนักเรียนพยายามแคปหน้าจอไว้ด้วยว่าแล้วเอามายืนยันเวลาครูถามหาเนี่ยเอามาเถียงกับครูหน่อย จะรวยพรส่งแล้ว ปิยาพัฒน์ส่งแล้ว ปิยาพัฒน์ปิยาพัฒน์ ปิยาพัฒน์ส่งแล้วนะคะอ้าวคนอื่นมีอีกไหม เอามายืนยันนั่งยันนอนยันเร็ว ไม่มีนะอ่ะถ้าไม่มีเดี๋ยวครูจะไปใบงานนักเรียนเอาใบงานที่เหลือขึ้นมามันจะมีแบบฝึกหัดใช่ไหม จำได้เปล่ามีแบบฝึกหัด ใบงานนี้นักเรียนเสร็จแล้วใช่ไหมคะเหลือข้อหกครูบอกว่าให้ต่างคนต่างตอบ นะต่อไปมันจะเป็น เอางานนี้สัปดาห์ที่สองกับสามเป็น ออกแบบสเก็ตบอร์ดอ้าวสัปดาห์ที่สี่อ้าวขึ้นมาเลยเร็ว ข้อใดจัดเป็นสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นอันนี้ทำหรือยัง อันนี้ทำยัง
ยังค่ะยังไม่ทำ
ยังไปทำเองได้ไหมคิดว่า นักเรียนเอาไปทำเองได้ไหมเพราะเดี๋ยวครูจะมีงานนี้ต่อ งานนี้ครูจะได้ทำไปพร้อมครูเลย หรือว่าจะเอาไว้คราวหน้า หรือแล้วก็มาเป็นแบบทำแบบทดสอบกันก่อน เอาไงดี
ทำแบบทดสอบก่อนค่ะ
แหม แหมแหม วาดด้วยกันเนี่ยแทนที่จะได้ทำก่อนเนาะอ่ะมา ถ้าพร้อมกันจะทำพร้อมกันเอามาเลย ข้อใดจัดเป็นสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นอ้าวช่วยกันตอบ ข้อใดข้อใด
ขอไข่
มนุษย์สร้างขึ้นก ก้อนหินขอบ้านเรือนคอต้นไม้งอน้ำทะเล ตอบ ตอบที่ล่ะ
ขอไข่
ขอไข่เออถูกต้องใครตอบบวกหนึ่งใครตอบบอกชื่อด้วย
พอลิ้นครับ
คอลเลน แหม คอลเลนอ่ะครูมอสเขียนไว้ก่อนคอลเลน ข้อสองข้อใดหมายถึงรูปทรง ก็บริเวณที่เป็นความว่างขอความเข้มอ่อนของแสงเงาที่ปรากฏคอการนำเส้นต่างๆมาประกอบให้เป็นเรื่องราวงอ แสงที่กระทบกับวัตถุและสะท้อนเข้าตาของมนุษย์ รูปทรงรูปทรง เนี่ยข้อไออันเนี้ยอันเนี้ยคือรูปทรงเนี่ยเนี่ย อันเนี้ยคือรูปทรงจริงๆต้องทำอันนี้ก่อนนะแล้วค่อยทำแบบทดสอบแต่ว่าครูให้ทำแบบทดสอบก่อนนั่นแหละ
ขอไข่ขอไข่
อ่ะรูปทรงเนี่ยมันจะมีเห็นไหมว่ามันจะมีความหนาใช่ป่ะมีมิติที่สามอ่ะแสดงว่าข้อนี้จะตอบอะไรเอา
ขอไข่ขอไข่
ใบ้ให้ละ
ขอไข่
ขอไข่ใครตอบ
ชนาทิพย์
ธนาทิพย์ อ้าวถูกต้องนะคะขอไข่ ข้อสามต่อเลยทัศนธาตุ หมายความว่าอะไร หมายความว่า ความว่า หมายความว่าหมายความว่าหมายความว่าเร็ว ข้ออะไรเนี่ยครูมาจิ้มข้ออะไรเนี่ย
ข้อ งูค่ะ
<laughs> งองูส่วนประกอบที่ทำให้เกิดความงามอ้าวตอบงองูใครตอบ
อะไรก็ตอบก่อน
ใครนะ บอกชื่อมาครูมอสจะได้ให้คะแนนพวกนี้มันมีคะแนนหมดแล้วเธอตอบเนี่ย
แพรวาค่ะ
เออ
โอ้ไม่ได้
อ่าข้อสี่หลักการสำคัญของการออกแบบคืออะไรหลักการสำคัญ หลักการสำคัญของการออกแบบคืออะไรก็การเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์ขอ การถ่ายทอดความคิดจินตนาการข้อการเน้นความสำคัญของทัศนธาตุงอความเป็นเอกภาพกลมกลืนและสมดุล
งองูค่ะ
ใครอะคะเสียงคุ้นมากเลย
เสียงอนุสราค่ะ
อนุสราค่ะ อ่า ไปข้อห้า ตกลงข้อสี่ตอบงองูนะข้อห้าทัศนธาตุที่ศิลปินนำมาใช้ในการสร้างสรรค์งานมากที่สุดคือข้อใด
ขอไข่ครับ
นอนลง
ฮะ
คอควายค่ะ
อ้าวอ้าวอ้าวเฮ้ยมึงอย่าคนละข้อเดี๋ยวมันมาด้วยกันเด็
ขอไข่ขอ
ที่ศิลปินนำมาใช้สร้างสรรค์งานมากที่สุด
นอนลง
สร้างสรรค์งานมากที่สุดใครตอบเมื่อกี้ใครตอบงองู เอ้า
อืมน้องเส้นค่ะเล่นดูซีรีส์
ใครตอบงองูเมื่อกี้เนี้ย ไว้ไม่มีครูมอสถูกคนเดียวอดได้คะแนนข้อห้าตอบงองู เอา ข้อหกข้อใดไม่ใช่หลักการจัดองค์ประกอบศิลป์
คอควายควายเอ้ย มึง
ควาย
กอไก่
ฮะ
กอไก่
ผิดผิด
ไก่ ขอไข่
ขอไข่ค่ะ
ผิดอีก
ขอไข่ค่ะ
คอควาย คอ
ข้อ
งอ
ควาย
นี้ไม่มีใครถูกอ่ะตอบงองูข้อหกงองู
งองูค่ะ
เย้ เด้อ
ไม่มีใครตอบนี่หว่า
เย้
อ่ะข้อเจ็ด
โอ้ครู
ข้อหกงองูนะความเสมอภาคเนี่ยไม่ไม่ใช่นะ ข้อเจ็ดธรรมชาติเป็นครู หมายความว่าอย่างไร ก็ธรรมชาติสอนสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อมขอธรรมชาติให้กำเนิดสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อมคอศิลปินผู้สร้างงานได้รับความรู้จากธรรมชาติงอ มนุษย์สร้างธรรมชาติธรรมชาติสร้างสิ่งแวดล้อม
คอควาย
กอไก่ค่ะ
งองู ธรรมชาติสอนสมดุล งงงูไงครูไงครูจิ้ม
ครูค่ะ
ควาย
ใครเขียนครูจิ้ม
ครูค่ะงองูค่ะ
ใครใครตอบ
ครูทับทิม
เออ
ฮะ
โอ้
ใครนะ
ทับทิม
ทับทิมอ้าวตอบงองูมนุษย์สร้างธรรมชาติธรรมชาติสร้างสิ่งแวดล้อมอ้าว ทับทิม ทับทิมสยามอ่ะข้อแปด ข้อแปดข้อใดเป็นการนำธรรมชาติมาออกแบบเพื่อความสวยงาม เพื่อความสวยงาม เขื่อนบริเวณชายหาดเป็นความสวยงามไหม อันนี้เพื่อประโยชน์ใช้สอยถ้าสร้างเขื่อนเนี่ย ถ้าสร้างสะพานก็เพื่อประโยชน์ใช้สอย
การสร้าง
นะ สร้างสระ
กอไก่
ง
การทำสระน้ำ กับ
กอไก่
ประภาคารเพื่อติดต่อสัญญาณอันนี้ก็เพื่อประโยชน์ใช้สอย
พูด
สวยงามคือสระน้ำใครตอบเมื่อกี้เนี่ยก็ไก่
ก็ไก่ ธนาทิพย์
ธนาทิพย์อีกแล้วธนาทิพย์ได้สองแล้วนะ เกิดอะไรขึ้นธนาทิพย์เกิดจะตั้งใจเรียนขึ้นมานะมะปีนี้ยอดเยี่ยมเหลือเกิน อ่ะข้อเก้าข้อใดเป็นการนำธรรมชาติมาออกแบบเพื่อประโยชน์ใช้สอย วิง่ายอ่ะข้อนี้ ประโยชน์ใช้สอย
ขอไข่เหรอ
ขอ
ขอไข่
ใช่ใส่ คืออะไรอ่ะ
งองูครู
ไม่ใช่ขอควาย
น้ำพุเพื่อความสวยงาม
เออ
สวนดอกไม้ก็เพื่อความสวยงามอ้าวเหลือสองข้อข้อไหนน่าจะที่สุด
งง
งองูค่ะ
งองูค่ะอ้าวใครตอบงองูค่ะ
อัญญานีค่ะ
ไอ้หน้าแพรวาแพร
อัญญนีแหมมาทีหลังที่มาถึงมาชิงเขาไปเฉย
มันเอาคะแนนแล้วมันเอาคะแนน
โอ้พูดตอบก่อนอ่ะ
อย่าตบกันอย่าตบกัน
แพรวาก็ได้ค่ะหนูไม่เอาก็ได้ค่ะ
แหม
ครูอันนี้ก็ได้ครูไม่เอาก็ได้ครู
ให้ใครให้ใคร
แล้ว
เนี่ย
ให้อัญญ
แต่ครู
ดีไปครู
นีไปนะอ่ะข้อสิบข้อใดเป็นการนำธรรมชาติมาออกแบบเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อม เพื่อรักษาสิ่งแวดล้อม
ขอไข่ค่ะใช่ไหม
ขอไข่ค่ะ
สิ่งแวดล้อมและอ่ะสิ่งแวดล้อม
เอ้ย ขอควายครู
หืม
ขอควายค่ะ
ข้อขอควายใครตอบ
ทับทิมค่ะ
ขอควายทับทิมตอบ ทับทิมบวกอีกหนึ่งอ่ะ วันนี้วันที่อะไรวะวันที่ ที่ห้า อ้าวสิบข้อสิบข้อเสร็จแล้วกากบาทไปยัง กากบาทไปยัง
แล้ว
ทำอันนี้เดี๋ยวครูเขาจะนัดมาส่งใช่ไหมครูเขาบอกหรือยังว่าเขาจะนัดมาส่งเพื่อที่จะเอาใบงานใหม่เอาใบงานเก่ามาแลกกัน นะแล้วเดี๋ยว ครูรวบรวมตรวจให้ นะคะใครส่งก็คือ เช็คให้อยู่แล้วเพราะว่าวันนี้เราเฉลยแล้วนักเรียนก็เข้าไปดู เข้าไปดูในห้องเรียนออนไลน์ก็ได้นะคะว่าครูมอสเฉลยไปแล้วข้อไหนบ้าง นะอ่ะทีนี้งานที่จะสั่งสัปดาห์ต่อไปสัปดาห์หน้าให้นักเรียนวาดมาเลย วาดมาไว้แล้วเดี๋ยวเราก็มาแรงเงาพร้อมกัน เอารูปทรงตามนี้ ใส่กระดาษอะไร
ร้อยปอนด์
ใส่กระดาษอะไรดี กระดาษอะไรเอ่ยหนาๆหน่อย
กระดาษร้อยปอนด์ค่ะ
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 ครูคะแผ่นเล็กหรือแผ่นใหญ่คะ
กระดาษร้อยปอนด์ ขนาดเท่าไหร่ดี
แผ่นใหญ่
ขนาดเท่าไหร่
มีแต่แผ่น
ค่ะบ้าน
แผ่นใหญ่ เอ หนึ่งเลยนะ
แผ่นเล็ก
หนูซื้อมาวันนั้นหนูไม่ได้ใช้
เอเอาเอาขนาดเท่าไหร่อ่ะ
ขนาด เอ สี่ ครู
เอาโหวตกันมา เอ สี่ เล็กไว้เปล่าแล้วแต่นะ
เอสี่ค่ะ
แผ่นใหญ่
เอสี่
ไม่เอาอ่ะ
ค่ะครูหนูซื้อมาไว้เอง
ใครเอาเอ สาม อ่ะเอา
ไม่ไว้
เอา เอ สามค่ะ
ไม่มีได้ เอ สี่ ก็ได้เอา เอ สี่ ก็ได้ก็คือวาดมาตามนี้มีรูปทรง รูปทรงสี่เหลี่ยมทรงกระบอก สามเหลี่ยม อันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะเขาเรียกพีระมิดใช่ไหม อ่ะรูปทรงพีระมิดแล้วก็รูปทรงกลม
ครับ
เอาสี่อันพอ นักเรียนก็กำหนดเองว่า
ครูคะสมุดเออ สรุปเอสี่
จะให้แสงมันมาจากทางไหน
ใช่ไหมคะ
อะไรนะ
ไอ้ร้อยปอนด์ เอ สี่ ใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว แต่อยากได้แบบเรียบมันจะแรงเงาง่ายถ้าเกิดนักเรียนเป็นแบบหยาบมันมันจะระบายยาก รู้จักแบบหยาบแบบเรียบไหมเนี่ย
รู้จักค่ะมันมีข้างหน้ากับข้างหลัง
ถ้าหยาบก็จะแบบ
คือคือเวลามันหยาบมันจะมีรอยกระดาษอะ พื้นผิวของกระดาษอะมันจะเหมือนขรุขระขรุขระหน่อยอันนั้นอะเขาเรียกแบบหยาบถ้าแบบเรียบคือหน้ามันจะเรียบเลยมันจะไม่ค่อยมีรอย ถ้านักเรียนมีแบบเรียบก็จะดีมากแต่ขอเป็นร้อยปอนด์เนื่องจากว่าเวลาเราฝนดินสอไปบางทีเราลงฝนหนักๆแล้วอะ น้ำหนักของดินสอมันจะทำให้กระดาษทะลุได้เวลานักเรียนฝนไปเรื่อยๆอะเพราะฉะนั้นอยากได้เป็นร้อยปอนด์นะ เอ สี่ ก็ได้ไม่ว่ากัน
ครูถ้ากระดาษหยาบๆมันจะแบบนิสัยไม่ค่อยดีใช่ไหมครูแบบไม่ใช่ภาษาอะไรกันใช่ไหม
ถ้าเป็นแบบหยาบแบบหยาบเหรอครูก็มีกระดาษแบบหยาบเดี๋ยวก่อน มันเหมือนกันอะถ้าทางด้านหน้าด้านหลังของแบบหยาบมันก็หยาบเหมือนกันมันก็มีรอยเหมือนกันก็แล้วแต่ก็ได้แต่เธอก็เหลาดินสอไว้เยอะๆดินสอที่จะใช้คือดินสอดินสออะไร
ไม่ครูแบบ
สองบีเหรอ
สองบี
สอง บี ขึ้นไป สอง บี ขึ้นไปก็คือ สอง บี สาม บี สี่ บี ห้า บี หก บี ไปจนถึงดินสอ อี อี รู้จัก อี อี ไหม
รู้จักค่ะ
จากค่ะ
รู้จัก
มันดำมากค่ะ
ใช้อี อี ก็ได้มันดำมากมันดำกว่าผิวเธออีก
ขาวแล้วค่ะครูขา
ขาวแล้วเหรอ นี่ขาวแล้วใช่ไหม อ่ะดินสอ อี อี นะยางลบอย่าลืมคราวหน้าต้องเตรียมไว้คือดินสอกับยางลบนะคะแล้วก็กระดาษร้อยปอนด์สามอย่าง ให้วาดมาเลยแล้วเดี๋ยวเรามาแรงเงาพร้อมกันมันจะได้ ให้ไวเนี่ยเอาตามนี้นะนักเรียนแคปหน้าจอไว้ก็ได้นักเรียนจะได้รู้ว่าประมาณไหน กะเอาประมาณเนี้ยเนี่ยเนี่ยครูเอามาจากกระดาษ เอ สี่ นั่นแหละ กะเอาประมาณนี้เลยให้รูปอยู่ประมาณใน เอ สี่ แบบเนี้ย อย่าให้เล็กนัก ถ้านักเรียนทำเล็กเกินไปมันเล็กกระจิ๋วหลิวเดียวเนี่ยมันเวลามันมาจัดหน้ากระดาษแล้วมันไม่สวย อ่ะ มีการบ้านแล้วนะนี่สั่งงานแล้วนะเออให้วาดรูปทรงนะคราวหน้ามาเพื่อที่เราจะมาแลเงา พร้อมๆกัน
ครูพรุ่งนี้หนูเสร็จแล้ว
อะไรนะ
พรุ่งนี้หนูก็เสร็จแล้ว
แหละ พรุ่งนี้เสร็จนี่คือสวยไหม
แหละ
เละตุ้มเป๊ะ
เออก็เหมือนงานในที่แล้วนี่แหละเละตุ้มเป๊ะ อืมอ่ะ มีใครจะถามอะไรไหม มีใครจะถามอะไรไหมคะ
ครูคะใช้กระดาษร้อยปอนด์ เอ สี่ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ กระดาษร้อยปอนด์ เอ สี่ หรือจะเอา เอ สาม ก็ได้นะไม่ว่า ฮะเอา เอ สาม ไหม เนี่ย
ไม่ค่ะ
เอาใหญ่ๆอย่างเงี้ย
ไม่ค่ะ
ไม่ค่ะอืมแล้ว เอ สี่ นั่นแหละไม่ว่ากัน ยังต้องให้เช็คชื่อไหมเนี่ยยังอยู่กันไหมเนี่ย
ครูอนุสราอยู่กับมี่นะเอ้ยครูอนุสราอยู่กับหนูนะ
อนุสราอยู่กับแพรวานะคะ
อะไรนะ